ลอยเลยเนาะ
อันนี้นี่ไม่ไม่มีเลยอาจารย์
เพราะท่านไม่แห้ง
เท่านี้เท่านี้ดีกว่าเลย บ่แม่น
เนี่ยคู่มันเลย
อันนี้ต้นตะเคียนนี่ดี
หมอจะกันเลยแต่ ลองไหม กระดาษมันไปอยู่ไปอยู่
ไอ้แค่นี้
อืม
ไม่ยังหน้าเป็นทางการ
บนมาเฮียงนามันบนมีน้ำมันตก ทำน้ำมัน
เอาใจตอนนี้
พัดบ่แม่นหรอกพัด
เนาะ
พากันเล่นสามตัว มันออกสองตัว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะติกระขอทุกทางเกิดเกิดและมีได้เถิดแม่ตะเคียนเอ้ยโอตายติกริยาโตติสยตา
แต่เจ้าของน่ะเป็นผู้หญิงเปิด
อืม ใส่ชุด
มาที่แล้ว
เลหลังกันมากันมาเนาะ หันหลังให้กัน
ยังไม่เห็นเลย
ให้แล้ว อืมเมื่อที่แล้วให้แล้วพวกมึงไม่พากันเละโลภสามตัว
ตัดอยู่ตัดตัวท้ายไว้ตัดตัวหน้าเนาะ
นี่ก็จะให้อีก
ให้มันคักคักเป็นยังไงก็ตัวเนาะ
ให้สองตัวอีกนะ
ไปแล้ว
อืม ดีแล้ว
เอาตอนนี้ก็เนาะ
เออ
กดเก้ากดศูนย์เอาออก
เนาะ เปลี่ยนจอตัวนั้นไหม
ขี้นกขี้หนู ดีนะเปิดหน้าต่างไว้
ฮัลโหลไม่อยู่
จังแมนบ่
เอาลองมัน ทำไป
สอง ศูนย์
เอาไปกัน
เออ หนึ่ง
เกียดกับหูกันไว้บ่
เพราะอันนี้มันมันอันนี้พูดไม่ได้
กระดาษกระดาษกระดาษแผ่นเดียวกัน
ดูลายเดือนตาย
แม่รู้
นี่ย้อนแม่เด้อ เป็นนี้แต่เกิดแค่นี้นะ
อืม
แค่นี้ก็รวยแล้วให้ทุกงวด
อ่าเจ็ด
นั่นน่ะยันน่ะว่าเป็นหาเว้ย
จินตนาการ
มีละปัญหาตัวนี้อ่ะ
สองสองต้นต้นเดียวสองต้น
พูดพูดไอ้ต้นนั้นต้นไทรกก
พูดบอก
แม่น
ตัวหนึ่ง
อ่อนแม่นเด้อแม่เอ้ย
หวยออกวันเสาร์
วันเสาร์
อืม